Brianna.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับช่อง Brianna Secret ค่ะ
วันนี้นะคะพวกเราก็จะมารีวิวบ้านริมคลอง ก็เป็นบ้านอีกหลังของพวกเรานะคะ เป็นบ้านบ้านสวนนะคะ โอเค ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
ในที่สุดนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่างเลย
100%
โอเคไปเดี๋ยวเราเปิดรั้วให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยค่ะ นี่รั้วใหญ่มากทุกคน ราดา นี่นะคะ ว้าว เป็นบ้านสไตล์อะไรคะ Daddy
สไตล์นี้แบบ like American cottage ครับ
American Cottage ใช่ไหมบรี
ใช่ค่ะ
นี่จริงๆ ตรงนี้มันเป็นดอกกุหลาบแต่มันตายไปแล้ว
เหมือน <laughs>
เพราะว่าร้อนนะคะ
ใช่ ร้อนมาก
และอันเนี้ยเป็นบ้านคล้ายๆกับบ้าน grandmom ไหม
ใช่ค่ะ เหมือนบ้านแกมมัมเลย
เราก็ถอดแบบมาเลยนะ แต่ว่าคือด้วยความที่เราอ่ะไม่ได้ปลูกต้นไม้ดอกไม้ไม่เก่งเหมือน grandmom เนาะก็จะมีบ้างใช่ไหม
นี่มีแบบว่าตรงนู้นนะคะ
นี่ เดี๋ยวคราวหน้านะบรี ถ้าเกิดว่า grandmom มาเดี๋ยวเราจะให้ grandmom ช่วยจัดสวนดีไหมบ้านสวนหลังนี้นะคะ ก็ตั้งอยู่บนพื้นที่ครึ่งไร่ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลานที่จอดรถนะ ด้วยความที่เราแบบมีครอบครัวใหญ่เนาะตรงนี้นะคะ เราปูพื้นเขาเรียกว่าคอนกรีตสแตมป์ใช่ไหม Daddy
ใช่ครับ
เหมือนที่เราเห็นในห้างอะเนาะเขาก็จะปูกันแบบนี้นะ มันก็จะทนเวลาเราจอดรถนะคะ ทุกคน
หนูจำได้วันที่เขาทำเขาบอกว่าทำให้มันแบบว่า smooth ก่อน
ใช
แล้วเขามีเป็นแบบว่า
่ ที่ปั๊มปะเป็นที่ปั๊มเป็นแบบเป็นลาย
ที่ปริ้น ใช่ค่ะ แล้วเขาก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ป๊อปป๊อปป๊อป
เป็นสแตมป์เหมือนชื่อมันเลยนะคะ เราเลือกลายคล้ายๆกับอะไรดีอะฉันไม่รู้จะเรียกว่าลายอะไรดีเนาะ Daddy
ใช่อันนี้เป็น like European fan, like a fan.
European
แล้วก็วู
ใช้่
อ๋อ เป็นเหมือนใบพัดนั่นเองทุกคน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรานะคะก็จะพาทุกคนนะรีวิวด้านนอกก่อน เพราะว่าฝนใกล้ตกแล้วนะคะ เราครั้งก่อนอาทิตย์ก่อนเราก็อยากจะมารีวิวนะ แต่ฝนตกเราก็เลย
ฝนตก
ไม่ได้รีวิวใช่ไหมพี่บีจริงๆบ้านหลังนี้เสร็จได้พักหนึ่งแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ตรงนี้นะคะ ดอกไม้สวยมากจริง ๆ ก่อนหน้าดอกไม้ตรงนี้มันเยอะกว่านี้ใช่ไหมพี่บี
ใช่ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าอยากให้มันแบบ bloom ให้มันแตกเยอะกว่านี้นะ ให้ดึงตรงนี้ออกใช่ไหม
ใช่
grandmom เคยสอน Daddy โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะบอกว่า Daddy เป็นคนทำใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็น flower box
ผมทำเอง
เอ๊ Daddy ทำเองเลยนะคะ
หนูช่วย
นี่ พี่บีช่วยด้วยใช่ไหม
ใช
หนู่ทาสี
ระบายสี
อ๋อ พี่บีทาสี
ใช่ค่ะวู้วู้
ว้าว สวยมาก
เมื่อกี้คิดว่าแบบ ดูดีมากเลย
สวยเนาะเนาะโอเค
ใช่ daddy ทำเก่งมาก
แล้วก็ตรงนี้มีดอกบัวด้วยทุกคน แล้วก็ตรงนี้ทุกคน คือจะบอกว่าดอกไม้บานแล้วสีม่วง แล้วก็มีน้องกระต่ายนะคะนี่
น้องกระต่ายสามตัวนะคะ
เฝ้าอยู่หน้าบ้าน ใช่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านเรานะคะ ทางเข้านี่ โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนี้กันต่อค่ะ
ตรงนี้นะคะเป็นซุ้มค่ะ
ใช่ ก็คือแม่พึ่งนะคะ plan ไว้ว่าจะปลูกดอกไม้ต้นไม้ให้มันเลื้อยขึ้นอย่างนี้เลยนะ แต่ยังไม่มีเวลาไปเลยอ่ะทุกคนนี่ถ้าเกิดมันเป็นไม้เลื้อยนะ
ใช่
เวลาเราเดินเข้ามันก็จะเป็นแบบนี้ทึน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 อย่างนี้นะคะ สวยมาก
แล้วตรงนี้นะคะมีเป็นเกต
เป็นประตู อุ้ยดูดีมากเลยค่ะ ว้าวสวนนี้เราจัดเป็นสไตล์แบบว่าอังกฤษเนาะสวนอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยนะนี่
ใช่ใช่
บ้านริมคลองของเรานะคะ ติดกับคลองค่ะ เราเลยเรียกว่าบ้านริมคลองนี่เดี๋ยวเราแพนให้ดูกันรอบๆเลยนะคะ นี่ตัวบ้านนะคะ จะเหมือนหน้าบ้านเลย คือเราออกแบบให้หน้าบ้านหลังบ้าน ดูเหมือนหน้าบ้านเลยทั้งสองฝั่งเลยนะคะ <laughs> แล้วก็ตรงนี้จะเป็นศาลา แล้วก็มีทางลงมาตรงนี้ค่ะ แล้วก็เรามีอะไรคะ เรือ
ที่มีรูหลายรู
<laughs> เป็นเรือนะคะ เราก็จะได้พายเรือในคลองได้นะคะ
นี่ดูตรงนี้นะคะ
ทุกคนน่าจะเคยเห็นแล้วเนาะตอนนั้นเรามาลอยกระทงกันที่นี่ใช่ไหม
ใช่ ในกระทง
ในกระทง
ลอยกระทงในกระทง
พี่บีเข้าไปอยู่ในกระทง
<laughs>
แล้วตรงนี้เป็นอะไรคะ
แล้วตรงนี้นะคะเป็นดอกไม้ที่คัพเค้กชอบ
ดอกไม้ จริงเหรอ
ชอบ
มาดิก
แบบว่ามา dig
มาแบบขุดหลุม
ไม่รู้ทำไมแบบว่าตรงนู้นนะคะ ชอบ dig ตรงนู้นมาก แล้วก็พอเสร็จนะคะ
เนี่ยค่ะ
จะมีดอกไม้
เต็ม
ลงหน้าคัพเค้ก
หน้าเลย คือเรารู้เลยว่าคัพเค้กไปอยู่ไหนมาใช่ไหม่
<laughs> ใช
นี่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบน้ำพุด้วยทุกคน จริงๆ ตรงนี้จะมีดอกไม้สวยนะ แต่ว่ามันเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย ก็สวยอยู่นะ ยังสวยอยู่นี่แล้วก็ตรงนี้เราไม่ได้ทำความสะอาดนะ จริง ๆ มันขาวกว่านี้นะทุกคน ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเดินใช่ไหม daddy
ใช่ครับ
ไปศาลาศาลาที่เราเลือกนะคะ จะเป็นสไตล์แบบไทยๆหน่อยเนาะ ไทยประยุกต์อะไรอย่างเงี้ย เป็นศาลาแบบนี้นะทุกคน
เวลาแดดออกนะคะ ตรงนี้ร้อนมาก
ใช่ไหมเราเดินเท้าเปล่าไม่ได้
เราก็จะ
นี่นะคะ ก็มานั่งจิบชา กินข้าวอะไรแบบรับลมเย็นๆกันตรงนี้
ใช่
ยายชอบตรงนี้มากเลยค่ะ
ได้เลย ใช่ไหมคือจึงจะบอกว่าที่เนี้ยบ้านหลังเนี้ยยายอากงชอบมาก
ใช่
มาบ่อยมากใช่ไหมคะแล้วก็จริงๆอ่ะอยากให้
มาบ่อยมาก
grandmom อ่ะได้มาเนาะจะได้แบบว่าช่วยเราแต่งสวน
<laughs> ใช
grandmom น่าจะชอบมากบรีว่าไหม
่ ใช่ค่ะ น่าจะชอบมาก เพราะว่าแบบว่ามี
วิวดีด้วย
อ่า ใช่มีวิวดี
นี่เดี๋ยวแม่พึ่งพาไปดู
คราวที่แล้วเขามาตรงนี้ยังไม่เสร็จ
ใช่ ตอนนั้น grandmom มาคือบ้านยังไม่เสร็จดีเลยนะคะ
มันยังแบบว่า
กำลังทำสวนทำอะไร เนี่ยทำพื้นที่ตรงนี้อยู่เลยนะคะ ตอน grandmom มา ตรงนี้นะคะ เราก็ลงไปได้ทุกคนเห็นปะเนี่ยลงไปแล้วก็ช่วงลอยกระทงเราก็ลอยกระทงตรงนี้ได้นะคะ วิวสวยมาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโต๊ะเก้าอี้เนาะมีแบบนั่งได้หลายคนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนี้คืออะไรครับสกายเลอร์
บาร์บีคิว
อ๋อที่ปิ้งย่างบาร์บีคิว
เราใช้บ่อยมาก
ใช่ตอนนั้นสกายเลอร์ย่างอะไรบ้างครับ
โอ้เบอร์เกอร์ ทุกอย่างทุกอย่าง
กุ้ง ทุกอย่างเลยใช่ไหมก็อยู่ตรงนี้เลยนะคะ
โอ้เริ่มหิวแล้วค่ะ
เริ่มหิวแล้ว นี่เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันค่ะ พามาดูน้ำตก <laughs> น้อยๆนะคะ อีกมุมหนึ่งจริงๆ ถ้าเราเสียบปลั๊กเนาะพี่บีมันจะมีน้ำไหลออกมา
ใช่มันก็จะ
ตรงนี้นะคะ เวลาแบบว่าเรามีงานเราก็จะเปิดน้ำตกนะ ก็เรามากันเกือบทุกเสาร์อาทิตย์เลยเนาะโอเคทีนี้เพื่อนๆน่าจะอยากเห็นข้างในบ้านแล้วว่าข้างในเป็นยังไงห้องแต่ละคนเป็นยังไงใช่ไหมงั้นเราพาเพื่อนๆไปดูข้างในไหม
ไปเลย
ไป ไอ้นี่อุ้ยตรงนี้แม่ชอบมาก ดอกไม้ แล้วก็อันนี้ค่ะ สวยมากเขาเรียกอะไรนะลูก angel ปะ
ใช่ค่ะ
นางฟ้า
นางฟ้าแล้วก็เขาก็ถือนกนะ ไว้ด้วยนะคะ
สวยมากหนูชอบมาก
สวยเนาะอ๋อขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นระเบียง ระเบียงนี่จะอยู่รอบบ้านเลยใช่ไหมพี่บี
แล้วเราก็มีเป็นโซฟา
ใช่เป็นที่นั่งนะคะ จะบอกว่าที่เนี่ยต้องมีที่นั่งเยอะๆ เพราะว่าญาติเยอะ
เวลาเรามานะคะ ทุกคนมา
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่ง คิดว่าถ้า grandmom พับมาจะนั่งตรงนี้แหละ
ชอบผมบอกชอบนั่งตรงนี้
ชอบพับ ใช่ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่นั่งหนึ่งนะคะ เป็นมุมนั่งเล่นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะคะ
แกมันพับดูว่ามีตัวเงินตัวทองกี่อัน
<laughs> จะบอกว่าที่นี่นะ งูตัวเงินตัวทอง
โอ้
ช่วงแรก ๆ ที่เรามานี่คือเราตกใจใช่ไหมแต่ตอนนี้ชินละธรรมดา
ใช่
เพราะว่า
หนูจำได้
มาทุกวัน
มีครั้งหนึ่งตอนที่เราทำ challenge นะคะ กับ iPhone
อ่า เออ
แล้วมีงูเลื้อยมา
ใช่ iPhone ตกใจ
ก่อนที่เราจะเข้าไปใน ของนะคะ
ใช่
iPhone กรี๊ด
ตกใจ ใช่ แต่ว่าคือสัตว์อ่ะเขาถ้าเราไม่ไปทำอะไรเขาแล้วเราปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาติก็เขาก็ไม่มากวนเรา
ใช่
แล้วก็แถมยังมีนกด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีนกหลายตัว
นก
เคย
มา
เลย
เห็น
วางไข่ด้วย
นกสีแบบว่าฟ้า
สีอะไรครับ
สีแดง
ฟ้า
สีเขียว ทุกสีเลย
นี่นะคะ โอ้โห ยิ่งตอนแบบฝนกำลังจะตกนี่คือแบบวิวชมวิวลมเย็นมาก
ว้าว อยากนอนแล้ว
อ่ะตรงนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นอีกมุมหนึ่งเห็นไหมจะบอกว่ามุมนั่งเล่นเยอะมาก
ใช่
มีโต๊ะอีก
มีตรงนี้ มีตรงนู้น แล้วก็มีตรงนู้น แล้วก็มีตรงนี้
แล้วถ้าเราเบื่อนะคะ เราก็สามารถเอาออกได้ ไปตรงนู้น เอาตรงนี้ไปใช
ขยับขยะแบบย้ายที่ได้นะ
่
ฝั่งนี้ก็จะเป็นระเบียงรอบบ้านเลยทุกคน อะไรครับสกายเลอร์
เพิ่งบอกว่ามันมีสัตว์ตรงนี้มีสัตว์
เฮ้ย ตัวอะไร Daddy
Like a grasshopper.
อ๋อ นึกว่า อ๋อ โอเค เมื่อกี้ตาไม่ดีนึกว่าจิ้งเหลน <laughs> โอเคไป ตรงนี้ก็เป็นเฮ้ยชั้นวางรองเท้านะคะ นี่เดี๋ยวแม่พึ่ง pan ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้านะทุกคน นี่เดี๋ยวสกายเลอร์จะ welcome นะคะ บ้านริมคลองบ้านสวนของเราแล้ว เธอเด้อตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขก นี่นะคะ มีทีวีด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับของตกแต่งใช่ไหมพี่บี
ใช่ค่ะ
เป็นกระต่ายเราชอบกระต่ายมากเลยนะ <laughs> คือกระต่ายมันเข้ากับธีมแบบเนี้ย
ชอบกระต่ายมาก
บ้านแบบ cottage ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เย็นสบาย
เย็นสบายนะคะโซฟานี้นะคะ grandmom ช่วยเลือกด้วยนะคะ ตอนที่ grandma มาเมืองไทยครั้งก่อนเนาะสีก็จะแบบเข้ากับสไตล์บ้านนี้นะคะนี่นะคะ
ใช่
เดี๋ยวแม่พึ่ง pan ให้ดูกันนะคะ แล้วด้านหลังบรีกับสกายเลอร์ก็คือห้อง dining room ห้องนั่งทานข้าวนั่นเอง ก็อย่างที่บอกครอบครัวใหญ่นะคะ นี้นั่งได้ประมาณ 10 คนเลยนะคะนี่แล้วก็เราก็จะมีดอกไม้อยู่ตรงกลางตรงนี้ด้วย สวยไหมนี่ไง ตรงนี้นะคะ เรานั่งข้างในเราก็จะมองไปเห็นวิวข้างนอกใช่ไหมพี่บี
เรายืนตรงนี้ได้นะคะ
นี่ดูวิวนะคะ
หน้าต่างตรงนี้ด้วย
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างน้อยๆ
ดูได้เลย
เห็นได้ด้วยนะ
นะคะ
ว่าแบบมีตัวเงินตัวทอง มาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมสกายเลอร์
อือหือ
เพราะว่าตอนนั้นเราเห็นจากตรงนี้เลยนะเดี๋ยวแม่พึ่งนะคะ pan ให้ดูมุมนี้ด้วยนะแล้วก็ลืมบอกไปนะคะว่าเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ตรงนี้หรือว่าที่ชั้นวางทีวีตรงนู้นนะคะ เราสั่งทำเป็นพิเศษเลยนะคะทำจากไม้แท้เลยนะคะ เป็นสไตล์แบบวินเทจนะคะ
อ่านี่นะคะ
ใช่ สวยมาก แล้วก็ ใช่ตรงนี้ก็สั่งทำด้วยนะทุกคน นี่ค่ะเป็นชั้นแบบว่าโชว์ของข้างในมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเป็นชุด tea party นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะมีเซตชาน่ารักน่ารักใช่ไหมเผื่อบรีแบบไปทานอะไรนะ tea party กับ
ใช
grandma มัน่เวลา grandma มา
แล้วเราก็มี นี่นะคะกระต่าย
กระต่าย จริงๆ ตรงนี้เขาให้วางกุญแจ
อ๋อ
ใช่ แล้วตรงนี้ก็จะแบบเป็นดอกไม้สวยๆตกแต่ง
<laughs> อันนี้นะคะเราซื้อตอนที่ไปเที่ยวกับแกมัมนะคะ
ใช่ทั้งเซตนี้เลยใช่ไหมเพราะเราคิดว่าแบบเอ้ยมันน่าจะเข้ากับบ้านหลังนี้
น่ารัก
แล้วก็นี่อะไรอ่ะ Daddy
Alexa ค่ะ
Alexa ใช่ไหมเราสั่งเพลงเปิดเพลงได้นะคะ
ใช่
ว้ายสกายเลอร์ทำอะไรอยู่ ไม่ได้ทำใช่ไหมแกล้งใช่ไหมเข้ามาตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะทุกคน
นี่นะคะมีดอกไม้
ใช่แล้วก็นี่อยากจะบอกว่าภาพนี้นะ เป็นภาพที่เราสั่งปริ้นจากอินเทอร์เน็ตที่แบบสไตล์คล้ายๆบ้านเราเลย
ใช
เป็น
่
AI ใช่ไหม
AI ใช่ใช่
โปรแกรมอะไรนะ Daddy
Midjourney ครับ
เออใช่ ตรงนี้มันแบบมีโปรแกรม AI
อันนี้ ที่อาบน้ำนะคะเผื่อมีguest
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นที่อาบน้ำข้างล่างนะคะ คนนี้ชอบหลบมาแอบอยู่ตรงนี้ เออข้างล่างก็จะมีshower ด้วยนะคะก็ที่ล้างมืออ่างล้างมือนะ
ค่ะ
โอเค มาเดี๋ยวเรา
ไปค่ะ
แม่พึ่งนะอยากนำเสนอตรงนี้มาก นั่นก็คือ ห้องครัว
เย
ห้องครัว้นะคะ ห้องครัวตรงนี้นะคะ ตอนแรกเลยเนี่ยจากแบบที่เราออกแบบกันเนาะ Daddy มันเป็นกำแพง ตรงนี้เป็นกำแพงหมดเลย
มาแต่ว่า
แล้วเราก็แค่มีประตูเข้าไปที่ห้องครัว แต่แม่พึ่งอะเปลี่ยนแบบใหม่ ถามเขาว่า เอ๊ะ ถ้าเปิดให้มันทะลุหากันให้เป็นเคาน์เตอร์ได้ไหม
Open
ทำได้ แล้วมันก็แบบทำให้เราแบบมองไปเห็นห้องครัวสวยๆ
ใช
ตรง่นี้ด้วย อยากจะบอกว่าราคาห้องครัวนี้นะคะ ครึ่งล้านค่ะ
โอ้
เพราะว่าเราสั่ง custom นะคะ สั่งทำเหมือนกัน เป็นห้องครัวสไตล์แบบ วินเทจวินเทจหน่อยนะคะ
ใช่ ค่ะ
สีก็เป็นสีโปรดของแม่พึ่งเลยนี่
อ๋อหนูชอบสีนี้มากเลยค่ะเป็นแบบว่าwhat's
ชอบไหม
it called, like mint Tiffany's
สีแบบออกเขียวๆ
จำไม่ได้
แบบว่า
ใช
mint mint ห่น่อยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูดควันนะทุกคนนี่ เราทำอาหารก็ดูดควันได้
แล้วหนูชอบแบบว่าตรงนี้มากเลยค่ะที่เป็นแบบว่า
เนาะ detail ใช่ไหม
detail
เนี่ยค่ะ ขนาดอันตรงนี้นะยังดูแบบโบราณเลยนะทุกคน
ใช่
อันนี้
นี่
อันนี้เป็นbrass จากเมียนมา
อ๋อ จากเมียนมานะคะ
ใช่ ที่เมืองไทยไม่ทำแบบนี้ใช่
ไม่มี แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้เก็บของต่างๆนะ
นี่นะคะตรงนี้
เปิดดูซิมีอะไรบ้าง
ที่หนูชอบที่สุด
ชอบที่สุดสิ เพราะว่ามันมี
ขนม
ขนม
เออตอนนี้ไม่มีขนม
ตอนนี้ไม่มีขนมมีนิดนึงมีนิดนึง
กินหมดแล้ว
มีนิดนึงนะ แล้วก็ตู้เย็นที่มีแต่น้ำ เพราะว่าเป็นบ้านสวนบ้านคลองเราก็จะมีแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ
ตู้เย็น ปกติเวลาเรามานะคะเราก็จะซื้ออาหาร
เข้ามาด้วย
เข้ามาด้วย
แวะเซเว่นใช่ไหม
ใช่
สกายเลอร์มันคือขวดอะไรครับ มันคือซอสพริกที่เผ็ดที่สุดในโลก
หนูจำได้เราซื้อกี่ปีแล้วเนี่ย
ที่อเมริกาใช่
นั่นน่ะดิ น่าจะต้องทิ้งแล้วแหละ
น่าจะ3 ปีแล้ว
แม่ว่านะ เราน่าจะต้องทิ้งแล้วแหละ เพราะว่ามันหลายปี
อันนี้หนูคิดว่าน่าจะ3 ปีแล้ว
ใช่แล้วอีกอย่างมันเผ็ด กลัวใครที่ไม่รู้อะเอาไป่กินแล้วแบบ
ใช
คือเผ็ดแบบเผ็ดมากใช่ไหม daddy
ใช่ like มากมาก
แต่ถ้า
แล้วเราไม่เคย <laughs> กินเขา
ใช
แต่ถ้าผม่ไม่รู้ผมจะเปิดประตู
มันเผ็ด ว้าว โอ้โอเคซอสปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ตายเลยนะ
ฮ่า
เพราะมันเผ็ดมันเป็นเผ็ดมาก
ใส่นิดเดียวปักเผ็ด1 ชั่วโมงกว่า
โอ้
จำได้ไหมว่า
อยู่ในห้องน้ำ 1 ชั่วโมง
ตอนที่ daddy กับ mommy ไปกินจำได้ไหมคะ
ใช่เผ็ดมากแค่แบบ
เผ็ดมาก
แค่แตะด้วยไอ้เนี่ยไม้จิ้มฟันอะคือปากชาลิ้นชาไปแบบเป็นชั่วโมง
หนูจำได้เวลาไปลองกินนะคะ ต้องใส่
ถูกต้องเซ็นไหนเซ็นยินยอมว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นฉันจะไม่รับผิดชอบนะ
<laughs>
<laughs> เพราะฉะนั้นเราทิ้งดีกว่า กลัวกงกระยายเอามากิน
ทิ้งค่ะ โอเค
เออ bye bye ซอสเผ็ดที่สุดในโลก
bye bye
ทิ้งดีกว่าเพราะมันหลายปีแล้วนะคะ
หลายปีแล้วค่ะ
เราก็ยังอุตส่าห์เอามาบ้านหลังนี้เนาะโอเค
<laughs>
เดี๋ยวเราจะให้ดูห้องครัวอีกรอบหนึ่งตรงนี้เป็นมุมทำกาแฟ
อ๋อดูตรงนี้สิคะ
แล้วก็ทำน้ำแข็ง
นี่ดูข้างบนนี้นะคะ
อันนี้
จริงๆมันเป็นกล่อง
กล่องอิเล็กทรอนิกส์
ใช่ แต่ว่ามันไม่ค่อยสวยก็เลยใส่
ใช่ อันนี้เป็นไอเดียใครคะ
Daddy ค่ะ
daddy กับ grandmom ป่ะ ใช่ไหมตอนนั้น
ใช่
ใช่
โอเค ตอนนี้นะคะ เราก็จะพาขึ้นไปดูชั้น 2 นะคะ ห้อง mommy daddy สกายเลอร์แล้วก็ห้องบรีค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูชั้น 2 นะคะ ห้องนอนของแต่ละคน
นี่แม่ค่ะตรงนี้เอวาชอบเล่นมาก
ชอบมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้ว
ชอบมาอยู่ตรงนี้แล้วก็
ก็ตรงนี้พรมเช็ดเท้าน่ารักมาก เข้ากับธีมที่บ้านเราเลยนะ นี่นะคะ เป็นแบบแนววินเทจวินเทจนะ
มีครั้งหนึ่งมามิซื้ออันนึงแบบนี้นะคะ แพงมาก แล้วไว้ข้างนอก แล้วตอนนั้นเรายังไม่มี gate
รั้ว
เรายังไม่มีรั้ว แล้วหมาเข้ามากัด
กัด โอ้โห
แล้วมัน
เละเลย
พังหมดเลย
เสียดายมากสวยด้วยแล้วแบบหมาบ้านอื่นนะคะ หมาจากที่อื่นมันเข้ามากัดพรมของ
อ่า
mommy พรมเช็ดเท้า โอ้โห ร้องไห้เลยนะคะ เสียดายมากไปเราขึ้นข้างบนกันเลย
ไปค่ะ
นี่นะคะเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้น อะไรทุกอย่างก็คือ
ตรงนี้
mommy daddy ช่วยกันนะคะ ช่วยกันเลือก อันนี้นะคะก็จะเป็นของตกแต่งที่ grandmom ก็ ออกไอเดียนะ น่ารักมาก คือไอเดีย grandmom เป็นคนที่แบบว่า ตกแต่งบ้านสวยมาก ตรงนี้ก็จะมองออกไปข้างข้างบ้านเราได้ด้วยนะ
ว้า ว
นี่เดี๋ยวเราแวะห้องแรกเลย ก็คือห้องของ
ไปเล สกายเลอร์
สกายเลอ
เย
ร์ก็จะเป็นห้องเล็กๆ
้
น่ารักนะคะ ผนังสีเขียวนะคะ
ตรงนี้มี
ม
คอมี
คอมสำหรับเล่นเกมเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปภาพน่ารักน่ารักนะคะของครอบครัวเรานะนี่
ใช่ครับ ใช่ ตรงนี้มีเรือ
เป็นเรือ RC ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ไปเล่นในคลองได้ใช่ไหม่
ใช
นี่ถ้าใครอยากเห็นสกายเลอร์เล่นเรือ RC นี้ก็ไปดูที่ช่อง
สกายทีวี
อะไรนะอะไรนะ
สกาย
ไม่ได้
สกายเลทีวี
พูดนาน ไปดูได้ที่ช่อง
สกายทีวี
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นที่นอน
สไตเลอร์ทีวี
<laughs> อันนี้เป็นเตียงของสกายเลอร์เนาะ
นี่นะคะมีรูปภาพ
ว้าว เข้ากับแบบธีมที่สกายเลอร์ชอบ
เรือ ใช
ก็คือชอบตกปลาชอบนั่งเรือเนาะ
่
อันนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เล็กๆนะ เพราะว่าเรามาอยู่แบบปกติก็จะมาเสาร์อาทิตย์นะเนาะ ก็
ใช่
มีเสื้อผ้า spare ด้วยนะคะ ก็คือเผื่อเรามาฉุกเฉินสกายเลอร์จะได้มีเสื้อผ้าด้วย ไหนลองเปิดตู้เสื้อผ้าหน่อยนะดิ ก็จะมีไม่กี่ตัว แล้วก็มีอะไรอีกคะสกายเลอร์
มีผ้า
ผ้าห่ม
นุ่มมาก
นุ่มมากกับ
ถ้ามีคนอยากซื้อผ้าซื้ออันนี้มันนุ่มมาก
<laughs> คือมีไว้สองบ้านเลยนะ บ้านหลังนี้กับบ้านที่เราอยู่ปัจจุบัน
นุ่มมาก
คือเป็นบ้านที่นุ่มมากต้องติดไปทุกที่
โอ้
เวอร์มาก แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะ อะไรคะ
Bean bag
bean bag ไว้สำหรับแบบนั่งเล่นเกมนั่งสบายๆชิลๆ
เวลา iPhone มานะคะ
เขาก็จะอยู่กันห้องนี้แหละ
อยู่ห้องนี้ค่ะ
ใช่ไปเราจะพาไปดูห้องของพี่บี
แล้วนี้นะคะก็คือห้อง Brianna ค่ะ
เย้ เข้ามาเลยค่ะ นี
นี่นะค่ะ
ห้องพี่บีนั่นเอง เฟอร์นิเจอร์ที่เห็นทั้งหมดนะคะ ของในห้องนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราสั่งทำมาเป็นพิเศษเลยนะคะนี่
โอ้ ย
เป็นแบบสไตล์วินเทจนะคะ ชอบมาก ชอบลายมาก ชอบสีมาก
อันนี้ handmade ทุกอย่างเลยนะคะ
handmade นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ที่ไปกับ grandmom ก็ซื้อนี้มา
นี่ค่ะ
แล้วก็มีรูปนะคะ นี่บีกับ grandmom คัพเค้กครอบครัวเรานะคะ
คัพเค้ก
เหมือนรูปหายไปรูปนึงอะ
ใช่หายไปไหนไม่รู้
มันตกไปแน่เลยอะเออเพราะว่ามันแบบมันเหมือนมันต้องมีอะไรรูปหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยนะนี่อันนี้
<laughs>
grandmom ซื้อให้บรีใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ใส่ตรงนี้แบบว่าโอ้
ตกแต่งนะคะแล้วก็จะมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักตรงนี้
สวยมาก
สกายเลอร์เขาให้มารีวิวเขาไม่ได้ให้มานอน เตียงสบายเหรอ นี่นะคะ หัวเตียงเห็นไหมทุกคนลายน่ารักมาก แล้วก็รูปภาพเราก็ไปเจอมาที่เข้ากับบ้านหลังนี้เลยนะ
นี่นะคะ เหมือนกันเลย
เหมือนเลย เดี๋ยวพี่บีพาดูตู้ นี่
โอ้ยเตียงนุ่มจัง อันนี้นะคะเป็นตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้า
มี
เสื้อผ้าเยอะเลย แล้วก็มี
โอ้
หมอนข้างด้วยนะคะ
หนูพยายามหาอันนี้
เอากลับไปได้เลยลูก
มานานมากเลยค่ะ
<laughs> อยู่ที่นี่เอง
หายไปไหน
<laughs> นี่ข้างบนที่เป็นห้อยๆอยู่อะเป็นอะไรนะ
นี่นะคะ
ดอกไม้เป็นอะไรเนี่ยอันนี้ grandmom ก็ซื้อมาตกแต่งให้ด้วย
ใช่
grandmom คือแบบว่าใส่ใจรายละเอียดมาก
อ๋อ แล้วก็อันนี้ grandmom ซื้อเป็นของ
นี่ให้พี่บี
เป็น a gift
ใช
before she left นี่นะคะที่เราซื้อที่
่ จตุจักร <laughs> คิดว่าน่าจะจตุจักร
<laughs>
แล้วก็นี่เป็นของขวัญวันเกิดบรีเป็นอะไรนะ นาฬิกาโบราณที่พี่บีอยากได้ เพื่อนเจสซี่ไอ้เพื่อน daddy ซื้อให้นะคะ
ฮัลโหล
แล้วที่แม่ชอบนะชอบมากเลยก็คืออันนี้ค่ะ โต๊ะเขียน โต๊ะแบบนั่งทำงาน โต๊ะแบบ
ใช่ดีมากเลยค่ะ
เนาะมันแบบสวยมาก
แล้วตรงนี้ก็
หมุนได้หรอ
หมุนได้ด้วย
มีพรมตรงนี้ด้วยนะคะ พี่บีชอบมาบ้านสวนไหม
ชอบค่ะ
ใช่ไหม
เวลามาแบบว่า relax มาก
เหมือนเราไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยเนาะแต่จริงๆจริงๆอยู่ใกล้บ้านเรามากนะคะ
เออ ใช่ แต่ว่ามันอยู่ใกล้มาก
So this room, this house feels different from a โรงแรม ไม่เหมือนกัน like โรงแรม right? It's ours, like we own it, and so this is Bree's room with her clothes. It has a different feeling, like your home.
อันนี้อะไรเนี่ย รูปใคร
นี่นะคะ ลูกบรีกับมัมมี่
รูปมัมมี่ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้แน่เลยที่หายไปพี่บี
อ๋อ
เอามาเติมหน่อยเร็ว
เออ
<laughs> พี่บีมาเติมหน่อยนี่ไงรูปที่หายไป <laughs> ล่วง
อันนี้นะคะเป็นห้องน้ำนะคะ
โอเคก่อนจะไปดูห้องมัมมี่นะ ไปดูห้องน้ำกันก่อน เฮ้ย
อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ เป็นคนที่ชอบเข้าห้องน้ำมาก นี่ขอนำเสนอนะคะ ห้องน้ำว้าว สวยไหมเป็นหินนะคะ
สวยมากค่ะ
เป็น stone นะ ที่เราใช้ตกแต่ง
แล้วหนูชอบตรงนี้มากเลยค่ะ
นี่ จะบอกว่าห้องน้ำนี้แม่พึ่งกับ daddy นะ ก็ออกแบบเองเลือกเฟอร์นิเจอร์เลือกอะไรเองทุกอย่างเลยนะคะ ก็สนุกดีนะ แต่ก็แบบบางทีก็ตีกันบ้างนะ ฉันอยากได้อย่างนี้ เธออยากได้อย่างนั้น เอ้าทำไมลิ้นชักอันนั้นมันเป็นรู
จริงๆ ปกติแล้วนะคะ เวลาเขาทำอย่างเงี้ย ตรงอันนี้มันจะ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ แต่ว่าอันนี้เปิดได้
เราก็จะใส่ของอะไรได้ในนี้ ถามว่าทำไมต้องเป็นรู เพราะว่านี่ค่ะทุกคนนี่คือคำตอบ เพราะว่ามันมี
สิ
ซิงค์อยู่ข้างใต้นั่นเอง
นะคะ
นี่สีแบบวินเทจวินเทจนะคะ แล้วก็มีดอกไม้ที่ grandmom ให้เหมือนเดิม มีนกอยู่ข้างหลังด้วยเวลาเรา ทำธุระเราก็จะแบบเพลิดเพลิน <laughs> อยู่ในห้องน้ำนะคะ โอเค ห้องสุดท้ายนะคะที่เราจะพาทุกคนไปดูนะคะ บ้านริมคลองหลังนี้นะคะ นั่นก็คือห้อง mommy กับ daddy และห้องนี้นะคะ ห้องสุดท้ายก็คือห้องของ mommy กับ daddy ค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะนี่ เป็นห้องสีพาสเทลนะคะ สีเหลืองนะ ก็หวานมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ มี
นี
ตรงนี้เป็น
่
ที่ใส่ผ้าขนหนูเนาะนี่ค่ะใส่ผ้าขนหนู มี
เสื้อผ้านะคะ
เสื้อผ้าฝั่งนู้นของ mommy ฝั่งนี้ของ daddy นะคะ ก็มีไว้สำรองเผื่อเรามาเที่ยวแล้วก็อยากจะพักอยากจะค้าง่คืนเราก็จะได้มีเสื้อผ้าเปลี่ยนเนาะตรงนี้จะเป็นเตียงนอน
ใช โอ้
จะบอกว่าจริงๆอะแม่พึ่งอะลืมไปซื้ออย่างหนึ่งคือต้องมีแบบตกแต่งเนาะคล้ายๆกับเคยเห็นใช่ไหมคะที่เป็นมุ้งๆเป็นแบบผ้า
โอ้ เหมือนเป็นเจ้าหญิง
เป็นเจ้าหญิงอะแต่ว่าลืมซื้อทุกทีเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ดอกไม้แม่พึ่งเป็นคนชอบรูปภาพดอกไม้มากก็จะมีแจกันดอกไม้นะมีนาฬิกา โอ้โห ห้องนี้สวยไหมคะพี่บี
สวยมากค่ะ
ชอบสีนี้ไหม
ชอบสีเหลืองมันเหมาะกับบ้านค่ะ
แบบใช่ก็เหมือนกับสีด้านนอกเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็นี่ค่ะเป็นโต๊ะเครื่องแป้
วู
ง
้
ชอบมากนี่สวยมากเลยนะคะ อันนี้เราก็ได้มาจากตอนที่เราไปเที่ยวกับแกรนมาเหมือนกันเนาะ
มันมีหลายอย่างที่เรา
เราหอบมาเพื่อตกแต่งที่นี่เล่ยนะคะ
ใช
แต่เราจำชื่อไม่ได้อ่ะ อุ่นไอรักอะไรสักอย่างนี่แหละที่เราไปที่ระนองนะคะ
แต่ว่าที่นั่นสวยมากแล้วก็อาหารดีมาก
เนาะ อาหารอร่อยใช่ไหมตรงนี้เป็นต้นไม้ค่ะ
ใช่
แล้วแม่เพิ่งจะพามาดูตรงนี้ทุกคน นี่เราเปิดม่านนะป้าปาม เราเห็นวิวข้างนอกด้วยทุกคน
เย
นี่เห็นไหมมันเป็นแบบริมคลองเห็นศาลาเห็นอะไรทุกอย่างเลยนะคะ
้
ก็วิวดีมากตรงนี้
ฝนตกด้วย
ฝนตกด้วย
โอ้ฝนตกด้วย
ฝนตกด้วย
ปิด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 
แล้วด้านนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปตรงนี้
เดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น terrace
ปอมปอ
ระเบียง
ม
เดี๋ยวเราเปิดได้เปิดได้ทุกคน เดี๋ยวจะเวลาเราอยากจะออกไปข้างนอกไปดูวิว นี
โอ่้เย่
ก็เห็นด้วยตรงนี้นะคะ เป็นวิวสวยๆนะทุกคน และคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปรีวิวบ้านริมคลองของพวกเราค่ะที่หลายคนนะคะ ก็ถามเข้ากันมาเยอะเลยนะคะ ว่าให้รีวิวหน่อยนะ ก็รีวิวให้แล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่อง
บรีแอนน่าสครับค่ะ
ไว้ ค่ะ บ๊ายบาย